วันนี้เรามาเรียนรู้กัน สร้างเกมนวัตกรรมนะคะ นวัตกรรมที่สร้างก็คือนวัตกรรม จากบอร์ดเกมค่ะ เกมที่เราจะสร้างก็คือเกมภาพพจน์นะคะ มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือให้นักเรียนแต่ละคนหยิบการ์ดแต่ละใบค่ะ คนแรกเชิญหยิบค่ะ คนที่สองเชิญหยิบค่ะ คนที่สามเชิญหยิบค่ะ คนที่สี่เชิญหยิบค่ะคนแรกได้เพลงอะไรคะ
ได้เพลงฉันคือดวงจันทร์นะคะ เนื้อเพลงก็คือฉันคือดวงจันทร์ที่โคจรอยู่รอบตัวคุณค่ะ
คนแรก คนที่สองค่ะ
ของฉันนะคะได้เพลงข้ามเวลาของ V Village นะคะ เนื้อเพลงก็ประมาณว่า เธอคือสายลมที่คอยโอบล้อม ให้คนคนนี้ไม่ต้องเปลี่ยวเหงา หัวใจนั่นเองค่ะ
คนที่สามค่ะ
ของหนูได้เพลง Everything นะคะร้องว่าแล้วร้องว่าติ้ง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 แล้วร้องว่าติ้งติ้งแล้วทิ้งทุกอย่างไป
คนที่สี่ค่ะ
ค่ะได้เพลงดวงใจนะคะ เนื้อเพลงร้องว่า เธอเปรียบดังเสมือนดวงใจตามติดตรึงแนบชิดข้างกายค่ะ
ขั้นต่อไปนะคะก็ให้นักเรียนทุกคนเอาแผ่นการ์ด มา ชิดกันแล้วก็ ลองมาปรึกษากันค่ะ ว่าแต่ละคนได้ภาพพจน์อะไรกันคนแรกปรึกษากันเลย
ของเราเหมือนจะเป็นนี่ป้าแบบฉันคือดวงจันทร์อะ
ยังไง
โอเวอร์โอเวอร์
คือเหรอ มันเวอร์ไปป้าแม่
ใช่ก็ว่าไปงั้นเหมือนกันก็แบบ
คนเรามันต้องเป็น
อติโพ
แน่ๆเลย
อื
โอ้สันนิษฐานว่าเป็นอติโพส
ม ใช่ค่ะ
คนที่สองเลยค่ะ
ฉันมันคืออะแกคำว่าคือจำได้ป้าที่เรียนไปน่ะ
เธอคือสาย
ลม
อ่า
คือนั่นก็คือ
คือ
อุปลักษณ์นั่นเองค่ะ
นั่นไงฉันว่า
อาจจะเป็น
อาจจะเป็นอุปลักษณ์ก็ได้นะแม่อ่ะต่อไปค่ะอันนี้อะไร
แล้ว เนาะ
คนที่สาม
แล้วร้องว่าติ๊ก
อ้าวติงติงติง
เสียงเรียนเสียง
เรียงเสียง
อุ้ย
ทำภาพพจน์หรือเปล่า
อืม อุ๊ยน่าจะใช่
ใช่น่าจะใช่นะคะ
ฉันว่าใช่อ่ะ
ต่อไป
คนที่สี่เลย
เธอเปรียบดัง
เสมือน
ดังเสมือน
ดัง ดัง
ดัง
แปลว่า
เปรียบ
คุณแม่
เปรียบ
เปรียบอุปมาหรือเปล่า
อุปมาหรือเปล่าแม่ เออ
อุปมา
ใช
อาจจะเป็นไป่ได้
ใช่ดังกับดังมีคำว่าดังกับอุปมาแน่ค่ะฉันมั่นใจค่ะ
ฉันว่างั้นแหละ
เมื่อแต่ละคนผ่านขั้นตอนแรกไปแล้ว ต่อไปขั้นตอนที่สองก็คือ ให้นักเรียนแต่ละคนหยิบการ์ดใบคนละแผ่น
ค่ะ
ตรงกันไหมคะ
ตรงเลยค่ะบังเอิญบังเอิญ
ตรงจังเลยค่ะบังเอิญมากเลยนะคะเนี่ย
ตรง
โอ้ยน่ารักอ่ะ
เสร็จแล้วถ้าตรงกันแล้ว เราไปอ่านคำใบ้ที่มีสีเหมือนกันค่ะ
ของหนูนะคะ เสียงมาลัยเลือกคนบ้าพาปวดหัว
โอ้ คนที่สอง
ของดิฉันนะคะ ชายมากเมียเจ้าชู้รู้เรื่องรักนั่นเองค่ะ
คนที่สามค่ะ
ของหนูนะคะ ออกอาสาองค์อวตารชาญสมร
คนที่สี่เลย
ของหนูนะคะ พระโฉมยงรูปทรงช่างงามงดค่ะ
เมื่อนักเรียนแต่ละคนได้คำใบ้แล้วก็ คิดไว้ในใจแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือหยิบการ์ดตัวละครขึ้นมาว่าตรงไหมคะ
อุ้ย
คนที่สองคนที่สามหยิบเลย
ว้าย มีอยู่จริงนะคะแม่
คนที่สี่หยิบเลย
ไม่เจ้าจี้
ตรงไหมคะ ตรงค่ะ
ตรงค่ะ
ขั้นตอนต่อไป เรานำการ์ดใบมาเรียงต่อกันเลยค่ะ โอเค
นี่ค่ะหนูรจนาค่ะ
หนูได้หนุมานค่ะ
ได้อีเหนา
นักเรียนก็ลองอ่านตั้งแต่แรกจนถึงการ์ดใบสุดท้ายเลยค่ะว่าเป็นตัวละครนี้จริงไหมคะ
ฉันคือดวงจันทร์นะคะ ก็คือภาพพจน์ก็คืออธิพจน์นะคะ และคือคำใบ้ที่ได้คือเสียงมาลัยเลือกคนบ้าพาปวดหัวนั่นก็คือรจนันนั่นเองเพราะว่ารจนาเสียงมาลัยได้เจ้าเงาะป่าเป็นสามีนั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะคนต่อไปเลยค่ะ
สำหรับเพลงข้ามเวลานะคะก็เปรียบเป็นอุปลักษณ์นะคะแล้วก็มีคำใบ้ว่าชายมากเมียเจ้าชู้รู้เรื่องรักนั่นเองค่ะแล้วก็ตรงกับเป็นขุนแผนเพลงนะคะเพราะขุนแผนเนี่ยมีภรรยาทั้งหมด7คนนั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะคนที่สามเลยค่ะ
ของหนูค่ะเป็นเพลง Everything นะคะ คำที่เขาเรียกว่าอะไรคะ คือสัทพจน์ค่ะ มีคำใบ้คือออกอาสาองค์อวตารชาญสมรนะคะ
ใบ
ก็คือหนุมานเองค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ของหนูนะคะได้เพลงดวงใจค่ะภาพพจน์ก็คืออุปมาคำใบ้ก็คือพระโฉมยงรูปทรงช่างงามงดก็คืออีเหนานั่นเอง
คนที่สี่เลยค่ะ ต่อไปนักเรียนก็ถือแผ่นป้ายขึ้นมาโชว์ค่ะเกมภาพพจน์นะคะก็มีกฎกติกาการเล่นเท่านี้ค่ะได้ทั้งความสนุกตื่นเต้นเร้าใจและได้ความรู้ด้วยค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ